แม่ก็บอกว่าทานปลาหมึกมากลัวน้องอั้นได้กลิ่นก็เลยไม่พูด
อ๋อทานปลาหมึกมากลัวได้กลิ่นก็เลยไม่พูด ดีแล้วแหละครับ ก็ถือว่าเป็นการ save ที่ดีครับ กลัวหาเก้าอี้ไม่เจอแล้วหงายท้อง ฮะ ฮาเลยเนาะ ฮาเลยเลฟซีไม่ช่วยนะ เอฟ ซีนั่งขำ ไอดินกลิ่นนาพัดมา กับลม ยอดหญ้าน่าชมเริงระบำเอ็นไว้ไปมา แมงปอตัวน้อยลอยเล่นลม พาน้ำในคลองเย็นตา เห็นเงาปลามากมี เรไรเปล่งเสียงสำเนียงขับขานกน้อยเบิกบานร้องประชันเหมือนดังดนตรี นั่งอยู่ริมคลอง อิ่มใจอย่างนี้ โอ้บัวบานหลากสี อยากเด็ดดอกให้ชื่นใจ คิดถึงนวลน้องแม่ดอกฟักทองตาหวานอยากนุ่นตักน้ำสุบตากันใต้ร่มเงาไม้ อยากลงเล่นน้ำหอมแก้มซับให้ดอกบัวอายแค่นี้ก็สุขหัวใจ โอ้สวรรค์ปลายนา ขอบคุณครับแม่ ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป ไปถ่ายกล้องเยอะแยะนะไม่ถ่ายรูป
กล้องปังเลย กล้องปังนะ เดี๋ยวให้น้องร้องจบก่อน
เรไรเปล่งเสียงสำเนียงขับขานนกน้อยเบิกบานร้องประชันมันดังดนตรี นั่งอยู่ริมคลองอิ่มใจอย่างนี้ โอ้บัวบานหลากสี อยากเด็ดดอกให้ชื่นใจ คิดถึงนวลน้องแม่ดอกฟักทองตาหวานอยากหนุนตักน้ำสบตากันใต้ร่มเงาไม้ อยากลงเล่นน้ำหอมแก้มสักให้ดอกบัวอายแค่นี้ก็สุขหัวใจ โอ้สวรรค์ ปลายนา
เชิญจ้ะแม่เชิญจ้ะแม่เชิญเชิญคนแรกเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่ แม่ป้อม อืม
ไอ้ป้อมวังน้อย
ป้อมใจปั้ม ใช่ผิดกับอีกป้อมหนึ่ง นี่ เมื่อเช้าน้องต่อเขาส่งรูปหอยแครงเข้ากลุ่ม มาไปกินข้าวที่ไหนนะอ๋อมันมาที่นี่ ครับ มากินกินฟรี ขอบคุณครับ แม่ต้อยโคราช ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ แถวยาวเลยนะฮะ นู่นหนึ่งปากซอยแล้วมั้งเนี่ย ขอบคุณครับ กอดเตีย ถ้าได้กอดแม่แม่และอันมันหลายคนนี่ ห่วงไม่ไม่ห่วงเรื่องเวลาน้ำท่วมนะ กอดไปแล้วเนี่ยปลอดภัยว่ามี เนี่ยไม่ห่วง มีหลายคน
อยุธยาอยุธยา
น่ารัก นะครับ
อีกคนอยู่โรงพยาบาล
นะจมูกเล็บเขียวเนี่ยน่ารัก
เอามาถ่ายรูปรูปไหม
เอาไหมเอาไหมมาอะไรมีนะคะเอาไหมเอาไหม
ไปถ่าย
ไม่ต้องเอาอะไรก็ได้
ขอบคุณครับแม่
เขาไม่ค่อยมี
เล็บเขียวก็สู้ไม่ดอยไม่ได้หรอกเล็บจราจร ใช่ใช่ ใช่เนี่ยเล็บเขาเยอะสีเขาเยอะหมด สวัสดีครับ น้องแดง ไม่ได้กอดแล้วกอดซะสิ นี่ไง
นี่นั่งนี่สิ
รักน้องแดง ทำตาปิบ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 
อยากมาไลฟ์
แล้วที่หลังมา รักเลยเนี่ย เอามันไว้ก่อนมันไว้ก่อน
นิ้วชี้ดินิ้วชี้
นิ้วเพชร ชี้เงินชี้เงิน ชี้ทองชี้ทองได้ทอง ชี้น้องแดงได้น้องแดง
เขินเลย คนนี้ก็หลง
พูดก็พูดปั๊บเลย
คนนี้ก็หลงญี่ปุ่นคนนี้ก็หลงที่ญี่ปุ่นคนนี้ก็หลง
ขอบคุณครับ ครับ
นี่ก็หลง
นี่ ไปญี่ปุ่นก็มีแต่เรื่องกันตอนนั้นไงไปทัวร์เนี่ยนี่ก็จะโดนจะโดนรถเอาไปกินอยู่ ต้องรีบวิ่งไปช่วย ใช่กระเตงขึ้นเลย
เจ็ดห้า
จ้ะจ้ะค่ะ
ครับ
ใช่ใช่
ขอบคุณครับมาเป็นคู่ครับเป็นคู่โอ้โหคู่ คู่คู่คู่หมดเลย
ถ่ายรูปหนู
เอาไปไหนแล้วพี่ อันนี้สิถ่ายหมู่กันหน่อยนะเป็นพวกกันทั้งนั้น
เอาไปสิลูกไป
ใครอ่ะพี่เอมาเร็วเขาเราเรียกพี่เอ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่เอครับ อ่าโอ้โหญาติเยอะมากเลยครับเนี่ยขอบคุณครับ อ๋อ
ไอตัวเล็กมาลูกไปข้างหน้า
มากี่คันครับเนี่ยรถมากี่คัน หลายคันเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับโอ้โห
อ๋อออนไลน์ออนไลน์เอาเลยขึ้นเลยใช่ไหมมาไหน
ญาติเยอะนะดูนะ
ให้ไม่ป้อนหรือพี่ไปคนเดียว
ขอบคุณครับ
ไปไปคนเดียวได้
อ่ะได้
รูปรักนะขอบคุณมากครับ
เอาเลยขึ้นเลยให้กูเกต
อ๋อหลานนะขอบคุณมากครับ
อ๋อ เขียวออกไปก่อนอันนั้นของใครอ่ะ
ขอบคุณครับเมื่อกี้พอบอกเอาเกตเร็วๆเมื่อย ใช่ชุดสีคล้ายกันเนี่ยเป็นสีทะเล
ใส่ชุดฮาวายสีเหมือนกันนะ
เนอะ
หัวใจ
จะเที่ยวอีกแล้วเหรอไปไหนอะ
จ้าจ้าจ้า
จะไปเขาใหญ่จะปีนเขาใหญ่ จะปีนเก่งนะแล้วตอนลงนี่ยังไงเวลาลง ค่อยๆเลื้อย สไลด์เหรอฮะ
แม่ผอแม่ผอขา
ขอบคุณครับ ขอเมื่อยแล้ว แหม ไม่มีพวงมาลัย
ไม่เป็นไร
จะมาเขินทำไมเขินเขินแล้วมากอดเขิน
เอาที่แล้วก็ไม่
เขินแล้วมากอดเขินแล้วมากอดเอ
เขียว
เขินแล้วมากอดเนียน
พี่เขียวขึ้นเลยเขียวขึ้นเลย เขียวขึ้นก่อนเลย เขียวเขียวขึ้นก่อนเลยออนไลน์สีแดงเขียวเขียว
ขอบคุณครับคุณแม่
เขียวเขียว
อะไรอะ กระซิบพูดไม่เคยได้ยินนะเอาใหม่ดิพูดใหม่ เหนื่อย เหนื่อยอะไร
เอาเอาออนไลน์ อ๋อเหรอ
ให้อันกล่อมนอนทุกคืนเลยเพลงอะไรเปิดอะไรเปิดเพลงอะไรเปิดทุกเพลงเลย
มาโชว์น้องไม่ได้นะน้อง น้องเขาเห็นแล้วก็ต้องให้เขา
นี่ไงเขาบอกเขาเหนื่อยเขานอนไม่หลับเนี่ยเปิดไปอันฟัง
ค่าให้บาย
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
อีกรอบค่ะอีกรอบค่ะ
อ่ะหลายรอบแล้วไม่เบื่อไม่เบื่อโอ้ยเห็นสตุ้งสตังค์ใครจะไปเบื่อขอบคุณครับ
ไม่นางพันเท่า
หนูพูดเห็นคือเก่งเงินอย่างนี้จะบอกหนูน่ารักมากเลยเก่งในใจพูด ขอบคุณครับผอครับ
จะไปเลยหรือว่ารอแป๊บนึงไปสิ
โอเครอก่อนนะ รอก่อนกูจะเมื่อยยืนยืนยืนสวยโอ้ยแม่แม่
ให้เขาโชว์แป๊บ
ไม่เป็นไรนะคุณแม่นะ
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
เรารับโทรศัพท์ รับยังไงนะโทรศัพท์ ฮะ ใจหายแวบที่รับโทรศัพท์ เห็นใช่ไหมเธอเห็นไหม รับโทรศัพท์นะฉันจะไปรับงี้มั่ง ตกใจเลยเมื่อกี้ นึกว่าเนี่ยเอาละ อืม จ้องไว้ก่อนเดี๋ยวจะรับโทรศัพท์อีกป่ะ ได้ระแวงถูก ใจหายเลยโอ้โห คุณแม่ฝากล็อกไว้หน่อยนะเมื่อกี้ ล็อกไว้เลย โอ้โหเมื่อกี้น้าเลย เอาแล้ว พอรับเสร็จก็เงยหน้ามายิ้มเลยโอเคสบายใจละ สบายใจละ น่าจะมีอะไรปกติ